จุกะสวัสดี คงสวัสดี មនុស្សដែលមើលដែលនៅក៏អត់សុខល្ងเหงาอยู่ ไม่ได้ทำอะไร แต่ก่อนก็เคยดูคนที่ไม่สบาย แต่พอหยุดพัก กะว่าจะดูวันหนึ่งสองสามคน สี่คน สี่คนหรือห้าคน พอมาเจอแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ ก็ไม่มีอะไรจะลง YouTube ก็อย่าเพิ่งเบื่อ កុំឲ្យទិនស្អប់ទិនអុយមើលទៅ ดูไปบ้าง ไม่ดูบ้าง มันក៏អុយទេ ให้แต่ได้ลงได้ ให้ดูไปเรื่อยๆ មើលនៅអត់សុខឡើង បើចៅដេក អង្គុយយល់ចៅនេះចៅ នៅក្នុងห้องก็เลย อยู่ข้างนอกก็คุยเล่น ปัจจุบันก็อายุ 50 กว่าแล้ว จะไปทางเข้าครึ่งหนึ่ง ยังแม่ครูก็กลัวผีอีก ยังคิดว่าทำไมถึงกลัว ตัวเราก็เล่นมาหมด ผีเข้าผีออกได้ คนที่ล่วงลับไปแล้ว ยังเราไปเล่นที่ไหน คนที่ล่วงลับไปแล้วเข้ามา เรายังไม่กลัว พออยู่อย่างนี้นะกลัว จะไปไหนมาไหน ตอนดึกไม่กล้าไปกลัวผี แต่ก็เคยเห็นเหมือนกัน เห็นแต่ก็ไม่เห็นว่าจะทำอะไรได้ เห็นแต่ลางๆ อย่างสมมุติว่ารักษาคนที่เขาจะตายประมาณ 4 วันหรือ 5 วัน 5 วัน บางทีก็ครึ่งเดือน อย่างเรารักษาเขา บางคนเขาก็มาหาเรา เราจะเห็น ไม่ใช่ว่าเรานอนฝัน อย่างเรานั่งใต้ถุนบ้านช่วงประมาณทุ่มหนึ่งเลย จะเห็นเดินแหละ เห็นเดินเราก็จำได้แล้วว่าเป็นใคร จะเดินมา แล้วก็พอเข้ามาในบ้าน เข้าจากถนนบ้านเข้ามา เราเห็นก็สักพักหนึ่งก็หาย เราก็รู้แล้วว่าคนคนนั้น ยังไงก็ ไม่มีทางรอดแต่ก่อนจะเห็นประจำ อย่างรักษาคน ถ้าคนที่ ไม่สบายมากว่ารักษาไม่พอหาย จะเห็นก่อน แต่ก่อนจะกลัวกลัวแล้วก็จะบอกว่า ถ้าใครจะตายถ้ารักษาใครใครตายหรือ อย่าให้มาเห็นกลัวก็ ไม่เคยเห็น พอบอกอย่างนั้นแต่ก่อนก็จะเห็น พอ บางคนอย่างเรารักษาเขา รับรักษาเขา บางทีก็แต่ก่อนจะนอนฝันว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่แตกละเอียดออกจากกันแล้วว่าเราจับมา ประสานให้ อยู่ด้วยกันได้ บางทีก็ฝันว่า มีหม้อดินแตก เราก็เอามาแล้วก็เอามา สมานกันเอามาล้อม มันก็ค่อยติดกัน พอ ติดกันก็ใช้ได้คืนพอเรา เขามารักษาเขาคนที่มารักษาเขาจะถามว่าแม่ครู เมื่อคืนฝันอะไรบ้างเราก็จะบอกว่า ฝันเห็น อย่างนั้นอย่างนี้บอกเขาเราก็จะบอกเขาว่าไม่เป็นไรหรอกถ้าฝันว่าอย่างนี้ ส่วนมากคนที่เป็นมากเขาจะถาม ส่วนมากเป็นครู ที่รักษาคนเป่าให้เขา จะรู้ คนมารักษาเขาก็จะถามว่า เมื่อคืนฝันอะไรบ้างเขาจะถาม แต่ก่อน ส่วนมากจะฝันเห็นวัวหรือควาย ถ้าวัวหรือควาย เขาผูกเอาไว้ให้กินต้นกล้า ถ้ากินจนเตียนหมด คนนั้นก็คือจะไม่ดีเราจะจำนำเอาไว้ ถ้ากิน นิดๆหน่อยๆเราก็ ไล่ควาย เอาควายไปผูกที่อื่น ก็คนนั้นก็รักษาหายเร็ว ถ้า ผูกยังต้นกล้ายาวกินไปครึ่งหนึ่งเราก็รักษา ไม่นานก็ ประมาณ5 วันหรือ10 วันก็ ค่อยยังชั่วบางคน กินจนเหลือแต่ ที่โผล่มานิดๆเนี่ย รักษายาก แต่ทุกวันนี้ก็ ตั้งแต่ดูหลานสองคน หรือ เราเดินเล่นมาหมด จะไม่ค่อยฝันแต่ก่อนจะฝัน รับรักษาคนขนาดคนที่เป็นติดเสื้ออยู่ ไปเป่าให้เขาพอ กลางตกกลางคืนจะฝัน ก็ถ้าบางคนก็ รักษาไม่หายก็จะบอกเขาว่า รักษายาก จะหยุดรักษาแล้วบางคนเขาก็บอกว่าให้ ช่วยเป่าช่วยรักษาเพื่อ ไม่ให้คนที่ไม่สบายทรมาน เราก็ช่วยแต่ก็ไม่กล้าบอกคนที่มารักษาว่า หายหรือไม่หายเขาก็บอกว่าคนที่ไม่สบายเขาจะถามประจำว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ก็จะบอกว่า รักษาไปเรื่อยๆ ถ้าขี้เกียจก็หยุดถ้าขยันก็รักษา สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับฟาร์มนะคะ ฟาร์ม โตแล้วจะเป็นหนุ่มแล้ว คนที่ร้องเก่ง ทำไมไม่ปิดประตูปิดประตูก่อน ก็เลย นอกบัดเพียด เลยบอกเขาว่า ค่อย เราไปเรื่อยๆจะถามเขาตลอดว่าหายเจ็บไหม เขาก็บอกไม่ค่อยเจ็บแต่เหนื่อยจะทำยังไงจะหายเหนื่อย อย่างคนที่รักษาไม่หายก็เรารู้ แต่ก็จะบอกแต่ลูกหลานเขา ลูกหลานเขาก็ ว่าเป่าให้แกเพื่อแกจะได้ ไม่ทรมานยังเจ็บปวดแกก็จะ ไม่ค่อยเจ็บ ค่อยยังชั่ว ก็แถวบ้านสมัยโบราณสมัยก่อน ก็เคยรักษาตั้งแต่บรรพบุรุษมา สมัยทุกวันนี้พวกผีพวกปอบพวกกระสือ มัน เห็นแต่เขาเล่าว่ามีแต่อย่างเรา ลูกใจแต่กราวบัดห้อย แต่ก็เตยเกิดบัด หลานออกไปข้างนอกคนเดียว อย่างเราเราก็ไม่รู้ ว่า มีจริงหรือไม่จริง อย่างสมัยก่อนก็ตั้งแต่ลูกยังเล็กอยู่ในสวน จะเห็นดวงไฟใหญ่ขนาดนี้ พอเวลาก้มจะเห็นเท่านี้ พอเวลาเงยขึ้นมันจะดวงไฟกลม มันจะ ลอยขึ้นกิน ตามต้นข้าวตามคะนา พอสักพักหนึ่ง มันก็จะลอยปลิวตามลมเร็วจน แต่ก่อนนึกว่ามันจะเห็นไส้เห็นหัว ที่ไหนได้แค่ไฟ ว่าไฟฉายก็คงไม่ใช่ เพราะมันจะใหญ่กว่าไฟฉายขนาดนี้ มันจะลอยเร็ว มันไปตามสายลม เคยเห็น สมัยก่อน ยะลูกยังเล็กตอนที่อยู่ในสวน แต่ ทุกวันนี้เวลาคนไม่สบายเขาจะ ให้พวกที่ คนแก่ไปเป่า สมัยทุกวันนี้หาคนเป่ายาก ไม่สบายเขาก็รู้ว่าคนไม่สบายยังไงก็ไม่รอด คือเขาก็อยากให้เป่าเพื่อ มีกระสงมีกระสือแอบแฝงกิน แต่ส่วนมากไม่มีคนเรียนต่อสมัยทุกวันนี้ แฟนแกก็เคยเรียนรักษาทางนี้อย่าง พวกกระทรงพวกกระสือเป่า ปัดเป่า แต่แก ให้แกไป รักษาไปเป่าแกไปยาก แกไม่อยากจะไป คนเราแก่แล้วเขาก็ไม่อยากจะเป่า อีกอย่างหนึ่งคนที่รักษาคนส่วนมาก เขาจะว่าเป็นกระสือตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ เคยเห็นแต่ เขาว่าครูคนอื่นเลยเราก็ไม่อยากจะ ไปยุ่งเกี่ยว อย่างเราได้ยินเราก็ไม่อยาก จะให้เขาว่า เพราะเราก็ไม่ได้เรียนแบบนั้น อย่างแม่ครูของอยู่ด้วยยัง ที่ว่าแกมาอยู่ ก็คืออยู่ ก็ไม่ได้ไป ร่ำไปเรียน ทางอื่นอีก มี ที่ท่านที่แกมาอยู่ด้วยว่าเป็นตาก็ตากับเขา ไม่ได้ไปเรียนเพิ่มเติมอะไร คือเราก็ปฏิบัติ ให้แต่ตัวเองสบาย แต่ก่อนแม่ครูไม่สบายเป็น พอรู้ว่าแกมาอยู่เราก็ จุดธูปจุดเทียน แต่จุดธูปก็ชุดแต่ช่วงเย็นช่วงเช้าก็ไม่ได้จุดขี้เกียจอีก จุดก็คือปฏิบัติช่วงวันพระ ยังตกทุกข์ได้ยากก็ไม่ตกทุกข์ได้ยากเท่าไร ก็คิดว่าถ้าบุญกุศลเรามี เราสร้างเรารักษาคนหรือบุญกุศลช่วย ถ้าของศักดิ์สิทธิ์มีจริง ชีวิตครอบครัวในภายภาคหน้าหรือปัจจุบัน ขอให้ทำมาหากินหรือลูกหลานที่อยู่ด้วยหรือลูกหลานของแม่ครูทำมาหากินยังไงก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ต่อไปเราไม่ได้โกหก เราไม่ได้เรียนของ เราไม่ได้เอาของอื่นมาอยู่ ของที่ร่ำเรียนมา มาอยู่ปกครอง มาอยู่ปฏิบัติ อย่างแม่ครูก็ไม่ได้เอาของอื่นมาอยู่ด้วย มาปฏิบัติ คือมาอยู่ด้วย ก็ให้แต่ตัวเองหายไม่สบาย ที่ไม่สบาย ชีวิตครอบครัวทุกวันนี้ก็ไม่ว่าลูกว่าหลาน เขาก็ทำมาหากิน พอได้กินได้อยู่ได้ใช้ ถึงไม่รวยก็ไม่มีเรื่องไม่มีราว ไม่มีเรื่องทุกข์เท่าไหร่ ไม่มีปัญหาเรื่องอื่นๆ ก็พอได้กิน อย่างบางคนเขาไม่รู้ เขาก็ว่าเรียนมาไหม บอกว่าไม่ได้เรียนมา ของอยู่ด้วย บางคนเขาก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ ก็แล้วแต่เขา เราจะให้เขาเชื่อเราหมดก็เป็นไปไม่ได้ นอกจากคนที่อยู่ใกล้เรา เขาก็จะรู้ว่าเราไม่ได้เรียน บางคนไปอยู่ใกล้ได้ก็ไม่เชื่อก็มี ก็ไม่เชื่อ ว่าไม่เชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วแต่เขา บางคนไม่เชื่อแต่พอไม่สบายก็ให้มาถามจะมารักษา บอกว่าไม่ต้องรักษา รักษาไม่เป็น คลิปนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ